สวัสดีครับทุกท่านผมคุณเมืองนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Latte Boy Channel นะครับบันทึกการผจญภัย Monster Hunter ภาค Freedom Unite นะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเคลียร์ High Rank มาพอสมควรแล้วนะ อ่าแล้วก็ไต่ดาวมาจนถึง เจ็ดดาวแล้วนะครับ ไอ้แปดดาวครับพูดผิดอ่าสองสี่หกแปด ตอนนี้แปดดาวแล้วนะครับ ขั้นต่อไปของผมก็คือ อ่าปลดล็อก Silver Rathalos แล้วก็ Gold Rathian นะครับเพื่อที่จะปลดล็อก Urgent Quest เพื่อไปสู่ G Rank นะครับ อ่าระหว่างเนี้ยระหว่างที่กำลังรอปลดล็อกเนี่ยผมก็ได้ทำการ เคลียร์ Low Rank จนหมดเรียบร้อยเกลี้ยงนะครับ ของกิลฮอนะ ก็เรียกได้ว่า หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะ อ่าเนี่ย ก็ได้ทำการเคลียร์ Low Rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีได้มาสองแบตสองแบตนะครับ โอเคแล้วก็ได้ทำการสู้กับคิริน ครั้งแรกแล้วนะครับ อ่า รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าสู้กับอาคันทอแล้วก็ สู้กับอาคันทอจะได้ได้ด้วยนะครับถ้าชนะเดี๋ยวจะมี Urgent Quest ตอนแปดดาวนะผมจำไม่ผิดนะ มีอาคันทอ อยากถึงเร็วๆแล้วเหมือนกันนะครับส่วน quest หมู่บ้านเนี่ยผมก็ยังไม่ทันทำการเคลียร์ทั้งแถวนะ เอ่อคราวที่แรกผมดูผิดนะครับ สรุปก็คือจริงๆแล้วอ่ะผมยังไม่ได้ขึ้นนะฮะเอ่อยังไม่ได้ขึ้น ห้าดาวนะครับแต่ว่ามันแค่ Urgent Quest ขึ้นเฉยๆแล้วเออ ที่ผมบอกว่าคราวที่แล้วที่เอ่อผมบอกว่าผมถึงห้าดาวแล้วผมลืมนะครับเออไม่ใช่นะฮะ แค่ขึ้น Urgent Quest แต่ยังไม่ได้เล่นนะครับ Urgent Quest นี่ก็เป็นทีกเล็กนะครับ ส่วนสี่ดาวเนี่ยผมก็เหลือนิดหน่อยก็กำลังเดี๋ยวจะเล่นเคลียร์นะครับมีพวกไวท์โมเดลบอสมีพวก โชกุนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เยนคัตคูบูคัตคู นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตอนนี้ในห้องครัวผม เป็นไงบ้างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออมีแมวนี่มา อันนี้เป็นแมวไอ้นี่นะครับแมวรับนะครับ skill มันก็จะแบบแปลกๆหน่อย เนี่ยมันจะมี skill เนี่ย dismantle dismantle high นะครับเนี่ยการ powder เออ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า บาง skill เนี่ยผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่า skill ไหนทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าโอ้โห ถ้าซื้อมาปุ๊บมันจะเป็นเลเวลสามเลยนะ ตัวนี้ เออ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับสำหรับฟาร์มนี่ก็เดี๋ยวต้องรอขึ้น G ก่อนมั้งถึงจะอัพได้ ก็มีแร่ขั้นสุดท้ายกับแมลงขั้นสุดท้ายนะครับซึ่งผมเก็บ point ไว้ประมาณ สองหมื่น แล้วคิดว่า น่าจะเพียงพอนะ สำหรับการอัพครั้งต่อไปเก็บรอไว้แล้วแต้ม Armor Sphere ก็ยังไม่สามารถซื้ออะไรได้เพิ่มเติมนะครับ ได้สูงสุดแค่ Heart นะครับ เม็ดละ สี่พัน ส่วนชุดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็ เป็นชุดปูสีฟ้านะครับ Low Rank ก็ยังยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ส่วนอาวุธเป็น อาวุธ ค้อนขุยปลู ไม่ใช่ปลูปลู ค้อนขุยปูนะครับ เหมือนเดิม อ่า อันนี้แต่ว่าค้อนขุยเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชัน High Rank นะครับ ส่วนชุดเนี่ยเป็นชุด Low ยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะฮะ ดูชิ้น ตกชิ้นละ สี่สิบเจ็ด เองนะฮะ เออ สี่ห้ายี่สิบนะฮะ สองร้อยเจ็ดห้าสามสิบห้า สองร้อยสามสิบห้าครับ เออ defense สองร้อยสามสิบห้าตอนนี้ <laughs> ก็เรียกว่าน้อยมากนะ จริงๆผมควรจะทำชุดใหม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำสักที กำลังคิดอยู่ว่าชุดที่ผมจะเปลี่ยน อ่า เนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ย ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นชุด อ่า เป็นพวกชุด Guardian นะครับ ชุด ชุด arena นะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็นชุด arena ดีไหม หรือว่าจะ หาชุดเซ็ตสักเซตหนึ่ง ผมกะจะแบบ ขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อยากใส่เซตเดียวนะครับ แล้วก็จบจบเลย พวกชุด arena พวกเนี้ย ทำครั้งเดียวแล้วก็ใส่ยาวไปเลยนะฮะ อ่า แต่อันนี้อาจจะต้องใช้ที่มันเป็นเวอร์ชันสูงกว่านี้หน่อย เพื่อจะได้ defense ที่มันดีกว่านะครับ ส่วน skill รู้สึกเหมือนกันนะ ถ้าเป็นชุด Guardian เนี่ย skill เหมือนกันทุกแบบเลยนะครับ ทุกระดับเลย ตั้งแต่ Low ยัน G มั้ง แต่ว่าที่ต่างกันที่ต่างไปก็คือรูปลักษณ์ของชุดแล้วก็ defense ที่ได้มานะครับ ที่จะต่างกันไป เดี๋ยวผมลองเช็คดูนะฮะ อันนี้ ชุด Guardian นี้เป็นของ Low นะฮะ มี Protection กับ Fade แล้วก็ Gunnery เดี๋ยวขอดู ของเวอร์ชันที่มันสูงกว่านี้หน่อย Guardian เวอร์ชันที่สูงกว่าเป็นสีสีแดงว่าถ้าผมจำไม่ผิด อ่านี่นี่เจอแล้วเจอแล้วครับ ชุดเหมือนเดิมไหม อ่า Protection ไอ้นี่เปลี่ยนนะเปลี่ยนนิดหน่อยครับ skill Protection กับ Gunnery ยังอยู่นะครับแต่ Fade ไม่อยู่แล้วเมื่อกี้ Fade ไม่อยู่ เมื่อกี้จะมี Fade แล้วก็ Gunnery King แล้วก็ Protection นะครับ อันนี้เป็น Guardian ทอง เออชุดนี้ในในภาค World ไม่มีนะฮะภาค World มีแค่ชุด Guardian ธรรมดานะไม่มีชุด Guardian แบบทอง ก็ไม่แน่อาจจะเพิ่มมาในอนาคตนะครับเออ เนี่ยชุด Guardian ทอง บวก defense ชิ้นละยี่สิบแปดโอเคเดี๋ยวผมอาจจะต้องไป ซื้อมาใช้สักหน่อยนะครับใช้ของก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ของใน arena นะครับเนี่ย Expert ลาจัง อันนี้เอาจริงสร้างยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใช้ใช้ลาจังคอยสองอันด้วยนะเนี่ย เอาจริงสร้างยากสร้างยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออเอาเรื่องอยู่ ในในในเสื้อ อ่านี่ง่ายอยู่โชกุนสามเหรียญนะครับ Expert สาม Expert สองโอเคนี่เสื้อเสื้อสร้างง่าย ไฟคอยง่ายๆครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมว่าจะ เดี๋ยวค่อย กลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน ผมไปลุยฟาทลิสมานิดหน่อยด้วยนะครับ อ่า ผมว่าเดี๋ยวกลับมาคราวหน้า เดี๋ยวผมจะสร้างชุดเซตใหม่แล้วกันนะ จะได้ดูรู้สึกว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ส่วนตอนนี้ arena เดี๋ยวผมไปเช็ค arena หน่อยไหม ว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ arena เนี่ยใน quest สำหรับ quest หมู่บ้านผมปลดล็อก monster มาได้นิดหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ได้เยอะมาก มีหกตัวตอนนี้ ไกลสุดก็เยงกาลูก้านะครับ ซึ่งก็ยังเป็น low rank อยู่นะ รู้สึกว่าสำหรับภาคนี้จะตัดขึ้น high rank ตั้งแต่หกดาวขึ้นไปนะครับ ก็แปลว่าสามดาวนี้ยังยังเป็นตัวธรรมดามาก ถือว่าแบบ ตัวแรกๆกันเลยอ่ะ เออ ผมก็ได้ทำการเคลียร์ไปแค่เนี่ยสองตัวเองนะครับ แล้วก็เคซูนิดหน่อย เดี๋ยวว่าจะหาเวลานั่งเล่นยาวๆเลยนะ เปิด live stream แล้วก็เล่นกันไปคุยไปด้วยดีกว่า ก็เนี่ยครับ วันนั้นผมเปิด live live stream นั่งคุยไปก็เล่นผ่านไปสองตัวนะฮะ <laughs> แล้วก็ Special Quest ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวนะครับ คือแชร์พโดมนะ สำหรับ quest ออนไลน์ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง quest ออนไลน์ตอนนี้ผมมีให้เลือกอยู่แค่สี่ตัวนะครับ โอเค ก็ มีแชร์พโดมด้วยนะครับ Challenge Quest ไม่มี ผมไม่ได้โหลดไว้เลยนะครับ ก็มีนี่ เดี๋ยวต้องไปโหลด Challenge Quest มาบ้างดีกว่า สำหรับ quest เอ่อพวก quest ออนไลน์พวกนี้ก็เล่นแล้วสามารถได้ได้เหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเหมือนอย่างที่ผมบอกนะว่ามันมันมีมันมีเขียนข้างล่างด้วยใช่ไหมว่าต้องการ เอช อาร์ เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราอยากได้เหรียญที่เป็น Expert อ่ะก็ต้องเล่นอันที่เป็น High Rank ขึ้นไปด้วยนะครับ High Rank ขึ้นไปก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ รู้สึกว่ามันจะตัดที่หกดาวนะครับ ตั้งแต่หกดาวขึ้นไปจะเป็น High Rank ก็ ถ้าเล่นตัวที่เป็นพวก High Rank ก็จะได้เหรียญมาด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปปลดล็อกกันอีกทีนึงนะ ผมเองก็เดี๋ยวต้องไล่ปลดล็อกนะครับ มันรู้สึกว่าจะมีกาลูก้าด้วยนะครับใน Guild Hall เอ่อถ้าไปเล่นก็จะปลดล็อก แล้วก็มีเคซูด้วยนะครับ ที่ต้องไปเล่นในของ High Rank อ่ะแล้วมันจะมาด้วยนะครับ มีเคซู High Rank เอ่อเคซูปูแดงนี่ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย หลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย เดี๋ยวต้องมาปลดล็อกแล้วก็เดี๋ยวมันจะมาให้เล่นนะ เดี๋ยวพาไปดู Guild Hall นิดนึงดีกว่าสำหรับ quest ดาวน์โหลดนะฮะ มีคนถามมานิดหน่อยนะด้วยนะครับ ช่วงหลังใหม่ แต่ว่าถามมาสักพักแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้ ดาวน์โหลด quest บาง quest มา แล้วเดี๋ยวจะให้ลองดูนะครับว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง สำหรับ quest ดาวน์โหลดเนี่ย ถ้าดาวน์โหลดมาแล้วมันจะอยู่ในหัวข้อล่างสุดนะครับ ที่เขียนว่า Event Quest นะครับ พวก quest พวกนี้ถ้าเราเข้าไป ดาวน์โหลดมานะครับ บาง quest ก็ จะได้พวก Material แปลกๆนะครับ ที่ถ้าถ้าเกิดเราได้มาปุ๊บ แล้วในร้านค้ามันจะมีพวกอาวุธหรือชุดแปลกๆให้สร้างด้วยนะครับ อ่า คล้ายๆพวก คล้ายๆภาค World นะครับ เวลาเราเล่น Event Quest แล้วมันจะมีชุดแปลกๆให้สร้างหรืออาวุธแปลกๆให้สร้างนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย แต่ว่าต้องไปดาวน์โหลดมานะ มันจะไม่ได้มีอัปเดตเป็นตาม patch เหมือนกับภาค World นะฮะ ก็คร่าวๆเนี่ยผมก็ไปดาวน์โหลดพวก quest ที่ คิดว่าน่าจะได้เล่นกันนะครับ เช่นอาคันทอ จี สาม นะครับ อะไรพวกนี้ยามะ แล้วแต่เราอะโหลดอะไรก็ได้ครับฟาทลิสเนี่ย อันนี้อันนี้ไว้ฟาทลิสนะฮะ ไว้ฟาทลิส G Rank นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ผมโหลดมาคร่าวๆเผื่อไว้แบบว่าบางทียังไม่ได้ปลดล็อกก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ ซึ่งคลิปที่จะปลดล็อกฟาทลิสเนี่ยผมเองก็เคยทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว ยังไงถ้าใครอยากรู้วิธีปลดล็อกฟาทลิสเดี๋ยวผมจะใส่การ์ดไว้มุมบนจอแล้วกันนะครับ สามารถคลิกไปดูได้ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ มาอัปเดตคร่าวๆให้ฟัง ว่าไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ยังไงใครที่อยากจะเล่นกับผมยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord มาให้สำหรับใครที่ อยากเล่นก็คอมเมนต์ไว้อะเดี๋ยวผมจะทักไปแล้วก็ เอาลิงก์ Discord ให้ นะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามมาด้วยนะ ถ้าใครที่แบบว่ามีความชอบแบบเดียวกันนะครับ เรื่อง Monster Hunter เนี่ยก็กดติดตามได้ครับ ช่องนี้มี เรื่องเกี่ยวกับ Monster Hunter แบบคุยกันตลอดอ่ะ เออ นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ